ครับ วันนี้เรามาสำรวจเส้นทางธุดงค์นะครับ
มีเน็ตหรอบ่
ยังครับอาจารย์ <laughs> อัดวิดีโอไว้ครับ
ของผมก็มีเน็ตอยู่เลยครับผมก็จะได้อยู่ อยู่กลางเขา
เส้นทางธุดงค์ตอนนี้ไม่มีเน็ตนะครับ เป็นการอัดวิดีโอไว้ อยู่กลางเขาครับ นั่นหลวงพ่อของเรานะครับ องค์ม่อนมาเองนะครับ มาสำรวจเส้นทางเตรียมไว้ให้ อ่าพระภิกษุแล้วก็ญาติโยมทุกท่านนะ ได้เดินนะครับ ถ้าจะหลงก็หลงไปด้วยกัน
ตอนนี้อยู่กลางเขา
ตอนนี้อยู่กลางเขานะครับ <laughs> นี่ นี่ก็ ทางขาดครับ ทางขาด รถ แล่นบ่ได้ครับ ต้องมายาง สำรวจ หลวงพ่อเฮายางเองเลยครับ อืมโอ้นี่นะครับเป็น
พวกออฟโรดบ่ย่านแล้วท่าน
เส้นทางที่สิได้ย่างครับ
มันรถออฟโรดดีๆบ่ย่านนะครับ
โอ้ย
ไปรถกัน
สุดยอดครับ
หล่อยังไง
ผู้ใดมา ย่างนำปีนี้นี่คือสิ โอ้ย บรรยากาศดีครับ เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรม ข้างเทิงฮ้อนครับ แต่ข้างล่างเย็น นะครับ เราก็อยู่กลางเขา กลางป่า บุกป่าฝ่าเขามาครับ วนรถเขาบ่ได้ครับผม น้ำเซาะถนนพัง รถมาสำรวจเขาบ่ได้ โอเคครับ สวัสดีครับ